สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะครับ วันนี้พบกับผมกิติภานักมงคลและคุณภาฝันปิ่นทองครับ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่นายจตุรนต์ฉายแสงได้เป็นประธานในการเปิดงานประชุมทางวิชาการหรือสพฐ.พร้อมแนะให้สพฐ.ร่วมกับหลายหน่วยงานปฏิรูปหลักสูตรและกระบวนการการเรียนการสอนที่เชื่อมโยงไปสู่การวัดประเมินผลพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการเป็นประธานเปิดงานประชุมวิชาการ1ทศวรรษของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลากว่า10 ปีแล้วดังนั้นต่อจากนี้ไปสิ่งที่สพฐ.ต้องเร่งดำเนินการเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็คือการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษและการปฏิรูปหลักสูตรรวมทั้งกระบวนการเรียนการสอนให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนตลอดจนเชื่อมโยงกับการวัดผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนกล่าวคือการออกข้อสอบจำเป็นต้องสอดคล้องกับหลักสูตรและการเรียนการสอน
ที่คงจะต้องรีบช่วยกันคิดผมคิดว่ามาอยู่ตรงที่ว่าจะทำยังไงให้ ผลสัมฤทธิ์ของการจัดการศึกษาโดยเฉพาะผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนดีขึ้น โดยจะเชื่อมโยง เรื่อง หลักสูตรการเรียนการสอนการพัฒนาครูการ ทดสอบ การประเมินผล เข้าด้วยกัน ได้อย่างไร นะ ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับผลสัมฤทธิ์แต่ว่าทั้งหมดนี้ต้องมีการเชื่อมโยงกันสอดคล้องกันไม่ใช่ ต่างคนต่างคิดโดยไม่ได้ เชื่อมโยงหรือประสานกันอันนั้นจะเป็นเรื่อง สำคัญเร่งด่วนที่จะต้องคิด
เอ็ดด้ากระทรวง ICT นะครับได้เผยถึงพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตในปี 2556 นะครับก็พบว่าคนไทยครับมีพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมากขึ้นครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของโซเชียลมีเดียเพิ่มขึ้น นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT กล่าวในงานแถลงข่าวผลการสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยปี 2556 พร้อมกล่าวชื่นชมสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า ETDA นะครับที่ให้ความสำคัญกับการจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของผู้ใช้และพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องประกอบกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ผ่านโครงการ Smart Thailand ซึ่งขณะนี้กระทรวง ICT กำลังเร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านโครงข่ายไปยังทุกพื้นที่ของประเทศนะครับที่กำหนดไว้ว่าภายในปีพุทธศักราช 2558 ประชาชนไทยไม่น้อยกว่า80%จะต้องเข้าถึงบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตและในปีพุทธศักราช 2563 ไม่น้อยกว่า95%ของคนไทยจะเข้าถึงบริการดังกล่าวและปัจจุบันได้ครอบคลุมการเข้าถึงการใช้ประโยชน์มากกว่า40%ของประเทศ จากผลสำรวจที่บ่งชี้ว่ากลุ่มเด็กและเยาวชนชอบเล่นอินเทอร์เน็ตในช่วงเวลาหลังเลิกเรียนจนถึงค่ำนั้นส่วนใหญ่ใช้เพื่อความบันเทิงทั้งเล่นเกมออนไลน์และดาวน์โหลดสื่อบันเทิงครับยิ่งไปกว่านั้นยังนิยมใช้ไปบริการกันตามร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ดังนั้นผู้ปกครองต้องให้ความใส่ใจกับบุตรหลานด้วยนะครับว่าการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้องและเหมาะสมหรือไม่รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรมีการกำหนดมาตรการดูแลการใช้อินเทอร์เน็ตในร้านค้าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อีกด้วยครับ ข้อมูลการสำรวจก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจว่ากลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีและอายุ 15-19 ปีครับให้ความสำคัญกับปัญหาการระบาดของไวรัสคอมพิวเตอร์ปัญหาการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารทางอินเทอร์เน็ตปัญหาการหลอกลวงบนอินเทอร์เน็ตและปัญหาด้านภาษามากกว่าคนอายุกลุ่มอื่น
การสำรวจพฤติกรรมของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยปี 2013 เนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นการสำรวจที่จัดทำการสำรวจขึ้นทุกปีครับ สำหรับปีนี้เนี่ยก็ต้องถือว่ามีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับเพราะว่าในการสำรวจนั้นเนี่ยเราใช้การสำรวจผ่านการใช้อินเทอร์เน็ตของผู้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็เป็นผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริงนะครับ ในส่วนของ เด็กนะครับหรือว่าเยาวชนเนี่ย พบว่าใน การใช้งานเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของการใช้งานในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ประกอบกันไปกับเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของการกำกับดูแลนะครับผมขอยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการห้ามเยาวชนซื้อเหล้าและบุหรี่นะครับก็เป็นกฎหมายชัดเจนแล้วก็ ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยฉันใดก็ฉันนั้นครับในเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาไม่ได้ไปใช้ที่อื่นครับเขาต้องใช้อยู่บนเครื่องอินเทอร์เน็ตที่บ้าน การใช้เครื่องอินเทอร์เน็ตที่บ้านก็อยู่ภายใต้สายตาของคุณแม่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ยากเลยครับถ้าผู้ปกครองจะให้ความสนใจแล้วก็ ให้ความเข้าใจเด็กในวัยที่อาจจะเข้าถึงคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยให้เขาสามารถที่จะใช้ได้อย่างถูกต้องครับ
นอกจากนี้กระแสนิยมการใช้โซเชียลมีเดียของคนไทยผลสำรวจชี้ชัดว่ากว่า90%ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนิยมใช้โโซเชียลมีเดียครับ และส่วนใหญ่เล่นผ่านสมาร์ทโฟน โดย Facebook ก็ยังครองใจผู้ใช้ไทยเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งผู้ใช้โซเชียลมีเดียส่วนใหญ่นิยมใช้เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารพูดคุย อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ทั้งนี้เกือบครึ่งของผู้ใช้โซเชียลมีเดียล้วนแต่เคยซื้อสินค้าและบริการผ่านโซเชียลมีเดีย โดยผู้ชายมักซื้ออุปกรณ์ไอที ในขณะที่ผู้หญิงชอบซื้อเสื้อผ้าและเครื่องสำอาง และมีมูลค่าการซื้อสินค้าโดยเฉลี่ยต่อครั้งกว่า 2,500 บาท
นักศึกษาอาชีวศึกษาทีมซุ้มกอจากวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรค่ะ สร้างชื่อคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยชิงแชมป์โลกในงานหุ่นยนต์ World RoboCup 2013 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ดร.อากนิต คลังแสงรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวถึงการเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยชิงแชมป์โลกในงานหุ่นยนต์โลก World RoboCup 2013 ว่าการแสดงความสามารถด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ของนักศึกษาอาชีวศึกษาโดยประเทศไทยได้จัดส่งทีมหุ่นยนต์เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จำนวน 4 ทีม เป็นทีมระดับมหาวิทยาลัย 3 ทีม และระดับอาชีวศึกษา 1 ทีม โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมจากประเทศไทยสามารถเอาชนะได้รับรางวัลถึง 3 ทีม จากทั้งหมด 27 ทีมจากหลายประเทศทั่วโลกโดยทีมซุ้มกอจากวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรและทีมสเตเบไลซ์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเหนือได้รางวัลที่ 2 มาครองร่วมกัน ซึ่งการส่งนักศึกษาอาชีวศึกษาเข้าแข่งขันในปีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกสำหรับทีมอาชีวศึกษาที่เราส่งเข้าแข่งขันนั้นเป็นการรวมทีมของนักศึกษาในระดับปวช 2 คนและปวส 2 คนในสาขาอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งถือว่าเป็นทีมระดับอาชีวะเพียงทีมเดียวที่เข้าร่วมการแข่งขันกับทีมระดับมหาวิทยาลัยแต่นักศึกษาอาชีวศึกษาจะได้เปรียบทีมอื่นตรงที่การเรียนการสอนอาชีวศึกษาจะเน้นการปฏิบัติจริงลงมือทำจริงเพื่อให้เกิดทักษะและความชำนาญจึงถือเป็นจุดแข็งส่วนที่เป็นจุดอ่อนก็คือในเรื่องของประสบการณ์ของนักศึกษา ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายจตุรนต์ฉายแสงได้เยี่ยมชมผลงานของนักศึกษาที่ได้รางวัลพร้อมมอบพวงมาลัยเพื่อแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจ
เป็นปีแรกของ สำหรับการเตรียมตัวในการเข้าแข่งขันRescue Robot ในระดับโลกครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกถือเป็นครั้งที่ตั้งใจจะพาไปเพียงหาประสบการณ์เท่านั้น ปรากฏว่าอันดับหนึ่งในรอบ ที่หนึ่งปรากฏว่าเป็นของประเทศไทยคือของพระนครเหนือ อันดับ2นั้นเป็นราชมงคล อันดับ3ยังเป็นน้องใหม่ของอาชีวศึกษา ซึ่งเราก็เกินคาดหวังอยู่แล้ว รอบที่2ปรากฏว่าเราเข้ามาที่2นั่นที่2นั่นก็ว่า อาชีวศึกษาเข้ามารอบเซมินี่เข้าที่2แล้วอันดับ1ยังเป็น พระนครเหนืออยู่อันดับ2มาเป็นอหิงสาอันที่3เป็นราชมงคลก็ถือว่ายังอยู่ไทยหมดสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศนั้น กวาดมาทั้งหมดอยู่ที่ประเทศไทยก็คือตามไม่มีการพลิกล็อกก็คือมจพ.คือพระนครเหนือแล้วก็มาเป็นน้องแก้วใหม่คืออาชีวะ สุดท้ายก็เป็นราชมงคลเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความสำเร็จถือว่าลงทุนต่ำสุดแต่เตรียมตัวมากกว่าหน่อยแล้วก็โดยเด็กน้อยๆอายุน้อยกว่าเพื่อนก็ถือว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญในการที่จะพัฒนาซึ่งเพราะนั้นปีหน้าน่าจะเป็นจังหวะใหม่น่าจะเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็อาศึกษาจะต้องเป็นเรียลิตี้คือ เด็กจะพิสูจน์ให้ว่าเก่งปฏิบัติคือรู้จริงทำได้เข้าใจชีวิต
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ประชุมผู้บริหารของสพฐครับที่จะเตรียมความพร้อมนะครับสู่ประชาคมอาเซียนรวมถึงหารือกันในเรื่องของโรงเรียนขนาดเล็กครับ ดร.ชินภัทรภูมิรัตน์ครับกล่าวสรุปการประชุมผู้บริหารสพฐในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนในการจัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษาที่ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมสำหรับการดำเนินการนะครับได้แบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆครับก็คือส่วนแรกเป็นเรื่องของการเตรียมสถานที่และก็ส่วนที่2ก็คือการเตรียมความพร้อมในส่วนของครุภัณฑ์ให้ศูนย์อาเซียนศึกษามีความทันสมัยและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนเป็นเรื่องของการส่งเสริมภาษาอังกฤษที่จะมีการอบรมในการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อในรูปแบบของ EIS และอีกเรื่องก็คือความร่วมมือในการดูแลโรงเรียนขนาดเล็กการศึกษาทางเลือกโรงเรียนและชุมชนสพฐได้มีการวิเคราะห์แนวทางในการส่งเสริมการจัดการศึกษาซึ่งมีการวิเคราะห์กฎกระทรวง 5 ฉบับและเพื่อให้มีผลในทางปฏิบัติและเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับสพฐจึงได้จัดตั้งคณะกรรมการทำงานนะครับเพื่อศึกษาแนวทางในการเร่งรัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตามมาตรา 12 ของพรบการศึกษาแห่งชาติต่อไปครับ
นะครับ จึงได้ ดำเนินการในเรื่องนี้
เมื่อเขา จดทะเบียนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ในการขอค่าใช้จ่ายรายหัว มีสิทธิ์ในการขอรับ
นะครับ ซึ่ง โครงการนี้เป็นโครงการที่ทางกศน.นะครับเป็นเจ้าของเรื่อง ในการเสนอในโครงการที่เป็นของกระทรวง นะครับ แล้วก็ได้ผ่านความเห็นชอบจากท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงศึกษาธิการไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อ สัปดาห์ ปลายเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็ การดำเนินการในส่วนนี้ก็คือว่าจะใช้สถานที่ ก็คือศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมนะฮะเป็น ที่ตั้งของศูนย์ อาเซียนศึกษานะครับ การดำเนินการถ้าแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆ นะครับ ส่วนที่เป็นเรื่องของ การเตรียมความพร้อมของสถานที่ นะครับ ก็ จะเป็นความรับผิดชอบในส่วนของสกสค นะฮะ แล้วก็การเตรียมความพร้อมในส่วนของ วัสดุครุภัณฑ์ นะครับซึ่งก็ได้มีแผนว่าจะให้ ศูนย์อาเซียนศึกษาเนี่ยเป็นศูนย์ที่มีความทันสมัยนะครับของสื่อ IT นะครับ จะเป็นระบบที่ สามารถที่จะเข้ามา search หาข้อมูลต่างๆได้นะครับแล้วก็จะสามารถใช้เป็น สื่อในการ จัดประชุมนะครับเพื่อชี้แจงไปยัง พื้นที่และก็โรงเรียนต่างๆได้ตามสมควรนะครับซึ่งงานในส่วนที่เป็นการเตรียมความพร้อมด้านอุปกรณ์ IT ต่างๆนะครับสพท.จะรับเป็นเจ้าภาพดำเนินการให้ นะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็กำลังเตรียมการกันอยู่แต่ว่าจะเป็นการ ดำเนินการ เพื่อที่จะใช้เชื่อมโยงกับอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว ด้วยนะครับจะได้เป็นการลงทุนที่ไม่สูงเกินไป นะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเมื่อได้มีการ จัดหา ครุภัณฑ์ คอมพิวเตอร์นะครับต่างๆไปติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับเราจะเชื่อมต่อกับระบบ video conference ของสพท.ด้วยนะครับ นอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นการเตรียมความพร้อม สู่ประชาคมอาเซียนนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการส่งเสริมการ ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ มีแผนส่วนหนึ่งนะครับที่จะกระจายในเรื่องของการ อบรมการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อ นะครับในรูปแบบของ EIS โดยจะมีการ ฝึกอบรมหลักสูตรวิทยากรแกนนำนะครับในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ นะครับซึ่งในปี 2556 นี้นะครับจะมีการขยาย ครูแกนนำนะครับจาก 50 คนนะครับในรุ่นแรก ขึ้นไปเป็น 500 คน นะครับแล้วก็ในระยะถัดไปนะครับก็จะเป็นการขยายผลจาก 500 คนที่เป็นวิทยากรแกนนำนะครับไปสู่ครูเพิ่มเติมอีกประมาณ 10,000 อีก 10,000 คน นะครับอันนี้เป็นแผนในการที่เราจะขยายผล นะครับเพื่อให้การ ใช้หลักสูตร EIS นะครับ กระจายไปยังโรงเรียนทั้งหมด 500 โรงภายในปี 2557 อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความร่วมมือนะครับในการที่จะ ดูแลเกี่ยวกับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาทางเลือกและก็โรงเรียนของชุมชนนะครับ ก็เป็นจุดที่ทางสพท.จะได้ วิเคราะห์หาแนวทางนะครับในการส่งเสริม การจัดการศึกษา นะครับโดย บุคคลครอบครัวนะครับองค์กรชุมชน องค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพ นะครับสถาบันศาสนาสถานประกอบการและก็สถาบันสังคมอื่น นะครับซึ่งเป็นไปตามมาตรา 12 ของพรบการศึกษาแห่งชาติ 2542 นะครับ ซึ่ง จะได้มีการวิเคราะห์นะครับในเรื่องของกฎกระทรวง 5 ฉบับด้วยกันนะครับที่ได้ออกมาแล้ว นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ ในการจัดการศึกษาของบุคคลนะครับองค์กรวิชาชีพ นะครับองค์กรชุมชนองค์กรเอกชน นะครับการจัดการศึกษาโดยครอบครัวและก็การจัดการศึกษาโดยสถานประกอบการ นะครับเพื่อให้มีผลในทางปฏิบัติและเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
เยาวชนจากโครงการฝึกอบรมปฏิบัติการนานาชาตินะคะ จัดนิทรรศการแสดงของดีประจำชาติและผลงานการอยู่ร่วมกันของประเทศอาเซียนภายใต้ชื่องานอาเซียนเฟสติวัล ตัวแทนจากนักเรียนจาก 7 ประเทศสมาชิกอาเซียนกว่า 200 คนจากโครงการฝึกอบรมปฏิบัติการนานาชาติประชาคมอาเซียนครั้งที่ 2 ได้ร่วมกันจัดงานอาเซียนเฟสติวัลโชว์ของดีประจำชาติและผลงานการอยู่ร่วมกันเป็นประชาคมอาเซียนเพื่อให้ผู้ที่เข้าได้ร่วมงานได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงจากวิถีชีวิตของการอยู่ร่วมกับผู้อื่นสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งโดยภายในงานจะมีการจัดแสดงข้อมูลพื้นฐานของเล่นผลิตภัณฑ์อาหารประจำชาติการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการแสดงด้วยชุดแต่งกายประจำชาติและการผสมผสานการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกันของประเทศสมาชิก และนอกจากการทำกิจกรรมดังกล่าวร่วมกันแล้วนะคะตัวแทนนักเรียนจากประเทศสมาชิกอาเซียนที่เข้าร่วมในโครงการนี้ก็ได้ลงพื้นที่ทัศนศึกษาสถานที่สำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานครอาทิเช่นพระบรมมหาราชวังหรือพระราชวังพระนครซึ่งเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์สมัยรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งอยู่ที่แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครโดยปัจจุบันพระบรมมหาราชวังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับที่ 16 ของโลกโดยมีผู้เข้าเยี่ยมชมในปี 2549 เป็นจำนวนถึง 9,995,000 คน
กรมศิลปากรขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ต่อยอดจากต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับโดยการจัดงาน Creative Fine Art Thailand 2013 ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ นายสหวัฒน์แน่นหนาอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่าการจัดงาน Creative Fine Art Thailand 2013 ครับได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้วเพื่อเผยแพร่ผลงานของกรมศิลปากรที่เกิดจากการพัฒนาคุณค่าของต้นทุนทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษได้สั่งสมมาอีกทั้งยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีอีกด้วย นอกเหนือจากการรักษาคุณค่าทางวัฒนธรรมซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์แล้วกรมศิลปากรเองได้มอบหมายหน่วยงานในสังกัดแต่ละท้องถิ่นเพื่อที่จะดูว่ามีผลิตภัณฑ์ใดบ้างที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและจะคอยส่งเสริมต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสมที่จะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าจะเห็นได้ว่าต้นทุนทางวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับจะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมของประเทศให้มีความเข้มแข็งได้อีกทางหนึ่ง
ครับโครงการนี้เราเรียกว่าโครงการ ต่อยอดผลิตภัณฑ์ต้นแบบทางด้านวัฒนธรรมจากมรดกทางด้านวัฒนธรรม อันนี้ก็ถือว่าเป็นปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 2ที่จัดติดต่อกันมานะครับ เราจัดงานนี้เพื่อที่จะสร้าง มูลค่าเพิ่มทางด้านเศรษฐกิจ นอกเหนือจากการรักษาคุณค่าทางวัฒนธรรมแล้ว แล้วก็เป็นโครงการหนึ่งที่เป็นนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของในการทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับกรมศิลปากรเองเนี่ยมี หน่วยงานที่สังกัดกรมศิลปากรที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ย15 สำนักงานด้วยกันและแต่ละสำนักงานเราก็มอบหมายให้ไปดูว่าในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น มรดกทางวัฒนธรรมอะไรบ้าง และทำไงที่จะไปส่งเสริมให้ทางท้องถิ่น โดยเฉพาะประชาชนเนี่ยก็สามารถต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มจากตัวผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นได้ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้ตัวอย่างของต้นแบบผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ย100 กว่ารายการนะครับ ปีนี้ก็น่าจะประมาณ100 กว่ารายการเหมือนกัน ก็จะคิดว่าการที่เราไปส่งเสริมให้ประชาชนสามารถสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่ม ก็จะเป็นรายได้ เพิ่มเติมในการที่ได้จากการ จากสิ่งมรดกทางวัฒนธรรมที่เรามีอยู่ ก็ถือเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล แล้วก็เป็นการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ย หนึ่งก็คือว่ารักษายังคงรักษาความเป็น มรดกทางวัฒนธรรมดั้งเดิมได้ขณะเดียวกันก็สามารถนำเอามรดกวัฒนธรรมนั้นมาต่อยอดเป็น ในเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจได้
สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะครับจัดขึ้นที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 กรกฎาคม 2556 ครับก็มีสินค้ามากมายนะครับจากทั่วประเทศครับให้เลือกชมนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องปั้นดินเผาจากจังหวัดลำพูนนะครับรวมถึงผ้าทอจากภาคใต้แล้วก็เครื่องแก้วโบราณเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ
ค่ะไปต่อกันที่วิทยาลัยชุมชนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาเร่งขับเคลื่อนคุณภาพและมาตรฐานทางการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนทั้ง 20 แห่งพร้อมทั้งเปิดหลักสูตรนำร่องในปี 2556 ภายหลังจากการบรรยายพิเศษในเรื่องของการขับเคลื่อนคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษาของวิทยาลัยชุมชน ในงานสัมมนาสภาวิชาการวิทยาลัยชุมชนประจำปี 2556 รองศาสตราจารย์ชวนีทองโลดที่ปรึกษาด้านพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้กล่าวว่าวิทยาลัยชุมชนมีพันธกิจหลักในการจัดการศึกษาด้วยกัน 3 รูปแบบได้แก่ รูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพ และรูปแบบของการจัดการศึกษาระดับอนุปริญญา โดยการจัดการศึกษาทั้ง 3 รูปแบบนี้นะคะ จะมุ่งเน้นสร้างหลักสูตรให้มีมาตรฐานตามความต้องการของชุมชน เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งในหลากหลายด้านและในปีการศึกษา 2556 นี้นะคะ ในส่วนของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นชุมชน และการจัดการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพ ทางวิทยาลัยชุมชนทั้ง 20 แห่ง ก็จะมีการเปิดหลักสูตรนำร่องประกอบไปด้วย เกษตรผสมผสาน การท่องเที่ยวและการบริการ อาหารด้านสุขภาพ เช่นการดูแลเด็กและผู้สูงอายุ ซึ่งจะเป็นการพัฒนามาตรฐานการจัดการศึกษาที่เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของประเทศ โดยเฉพาะสาขาที่ขาดแคลน
จะนำร่องใช้ให้ได้ภายในปีการศึกษา 2556 นี้นะคะก็ จะมีทางด้านเกษตรผสมผสานนะคะทางด้านการท่องเที่ยวและบริการนะทางด้าน การ เกี่ยวกับอาหารนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของทางด้านสุขภาพการดูแลผู้สูงอายุ เด็กผู้ป่วย อันนี้กำลังเป็นความต้องการที่ ทั้งเป็นความต้องการในระดับประเทศด้วยคือเราก็จะพิจารณาในส่วนของยุทธศาสตร์ประเทศด้วยว่าส่วนที่ขาดแคลนเนี่ยคืออันไหนค่ะ
รองศาสตราจารย์ชวนีทองโรจน์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า นอกจากนี้วิทยาลัยชุมชนยังได้เตรียมความพร้อมประชาชนและนักศึกษา เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ด้วยการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษและภาษาอาเซียน และความรู้ด้านวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของประเทศสมาชิก ตลอดจนความรู้เกี่ยวกับการค้าชายแดนระหว่างประเทศ
การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับเป็นหนึ่งใน 3 รูปแบบของการศึกษาที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 นะครับซึ่งการศึกษาลักษณะนี้ครับก็สามารถที่จะช่วยเติมเต็มโอกาสทางการศึกษานะครับตลอดที่จะยกระดับทางคุณภาพชีวิตให้กับทุกคนในพื้นที่ครับ นายยอดอิมพลับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นพอมาดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านครับจึงตัดสินใจศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษากับทางกศน.ตำบลสิงห์นะครับซึ่งขณะนี้จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วและกำลังจะศึกษาในระดับปริญญาตรีต่อไป ทั้งนี้ที่ผ่านมามีผู้นำชุมชนทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ได้สำเร็จการศึกษาจากกศน.เป็นจำนวนมากที่สำคัญหลังจบการศึกษาทุกคนต่างประสบความสำเร็จในหน้าที่การทำงานตลอดจนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับครับ
เดิมผมก็จบป.6 อยู่นะครับ ก็พอเข้ามาเป็นผู้ใหญ่ก็อยากจะ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับตอนนี้มันก็มีอายุมากๆแล้วเนี่ยก็มีกศนนี่แหละที่จะเป็นส่วนที่ช่วยให้ผมได้ก้าวขึ้นไปอาจจะ ไปเรียนต่อทางมหาวิทยาลัยหรืออะไรต่อๆไปได้นะครับ ไม่มีที่อื่นที่มันจะสะดวกเท่ากับกศนแล้วฮะ ก็ มีหลายคนที่ได้เข้ามาเรียนเพิ่มเติมแล้วก็ เข้าไปทำงานในส่วนราชการหรือ ในบริษัทที่เขาต้องการอย่างเงี้ย ก็ได้เยอะแล้วก็ยังมีการฝึกอาชีพอะไรอีก ก็ยังได้ เพิ่มเติมไปตรงนี้อีกเยอะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลสิงห์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่ากศน.คือทางเลือกสำหรับทุกคนที่พลาดโอกาสทางการศึกษาและผู้ที่สนใจจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในทุกแขนงนอกจากนี้กศน.ยังช่วยเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตดังนั้นจึงขอเชิญชวนทุกคนเข้ามาเรียนรู้ตลอดชีวิตกับกศน.
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่อยากจะเรียนต่อเพิ่มเติมนะครับกศน.เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่ จะทำให้เราได้สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมในกิจกรรมทุกๆอย่างนะครับทั้งการศึกษาทั้งด้านอาชีพ ทั้ง วิชาความรู้ทุกแขนงนะครับคือกศน.จะมีให้ ทุกอย่างครับในสิ่งที่เราอยากจะรู้ ครับ
มิตซูบิชิ Car for Kids นะคะแนะเด็กนักเรียนในกทมกว่า 10 โรงเรียนนะคะในการใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อนทางลาดเลื่อนถูกวิธีและปลอดภัย มิสเตอร์ฮิเดโทชิคังกรรมการผู้จัดการบริษัทมิตซูบิชิเอเลเวเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่าสำหรับโครงการมิตซูบิชิ Car for Kids จัดทำขึ้นเพื่อสร้างเสริมทักษะความรู้ถึงวิธีการใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อนอย่างปลอดภัยมุ่งลดอุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อนที่มีสาเหตุมาจากการใช้ผิดวิธีและกระตุ้นให้สังคมและผู้ปกครองได้ตระหนักเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยในกลุ่มเด็กเล็กโดยมี 10 โรงเรียนนำร่องในกรุงเทพมหานครเพื่อนำเสนอและเสริมสร้างทักษะวิธีการใช้โดยมุ่งหวังลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการใช้ลิฟต์บันไดเลื่อนและทางลาดอย่างปลอดภัยโดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือเด็กวัย 7-9 ขวบหรือป.1 ถึงป.3 เป็นหลักเนื่องจากเด็กวัยนี้ยังมีวุฒิภาวะน้อยมีความอยากรู้อยากเห็นมีความกระตือรือร้นอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆชอบทดลองเป็นวัยที่พ่อแม่เริ่มปล่อยให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตนเองเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดโดยขณะนี้มีโรงเรียนที่ยืนยันเข้าร่วมกิจกรรมแล้วอาทิโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยโรงเรียนศรีวิกรมโรงเรียนสตรีจุลนาคโรงเรียนราชวัตรวิทยาโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพี คาดหวังว่าโครงการนี้นะคะจะได้รับความสนับสนุนเป็นอย่างดี และมีแผนว่าในปีต่อไปก็จะขยายไปยังโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีการเรียนรู้การใช้สื่อวิดีทัศน์จากการ์ตูน 3D Animation ในชื่อชุดมิตซูบิชิสอนน้องใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อน เพื่อให้การเรียนรู้ครบถ้วน และสามารถลงรายละเอียดได้อย่างมากมายโดยไม่รู้ตัว เป็นการกระตุ้นให้เด็กๆจดจำทักษะต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและแม่นยำ ได้สัมผัสและทดลองเรียนรู้จริง จากการจำลองลิฟต์และบันไดเลื่อน ให้เด็กๆร่วมสนุกสนานกับเกมทดสอบ สามารถนำความรู้ไปปรับใช้เมื่อพบสถานการณ์จริง และสามารถวัดผลความเข้าใจของเด็กๆ เพื่อประเมินความรู้ที่ได้รับไปทั้งหมดอีกด้วย พร้อมทบทวนและเสริมความเข้าใจด้วยนิทานในชุดมิตซูบิชิสอนน้องใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อน โดยเด็กๆทุกคนจะได้รับนิทานกลับบ้านเพื่อกลับไปทบทวน พร้อมกับมีผู้ปกครองหรือคุณครูคอยแนะนำอีกด้วย
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ